สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สุดเดช Channel วันนี้เราจะมาคำนวณหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบละเอียดทุกหลักครับ งวดก่อนแตกตรงๆ เจ็ดเจ็ด รอบนี้ผมจัดให้เต็มระบบ ทั้งคำนวณหลักสิบ หลักหน่วย ไปจนถึงผลรวมเทียบสถิติจริง แล้วจะสรุปให้ท้ายคลิปทั้ง สอง ตัวและ สาม ตัว พร้อมแนวทางเลือกเน้นที่สุด ใครอยากเห็นวิธีวิเคราะห์แบบมืออาชีพ ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางเป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทาง เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
อ่าตะกี้เป็นเสียงจาก เอ ไอ นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ อ่างวดที่แล้วก็มีทั้งสูตรหลุดและสูตรเข้าเนาะ อ่าลาวพัฒนางวดนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด ตุลาหกแปด นะครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกนะครับ เป็นเด่นร้อยสิบหน่วย หรือเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักสี่ตัวนะครับ ซ้ายมือ สี่ สอง หนึ่ง แปด นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า เลขเจ็ดสีน้ำเงินเข้าหลักหน่วยนะครับ เลขหกสีแดงเข้าหลักร้อยนะครับ อ่า และดูซ้ายมือเลขที่ออก หก เจ็ด เจ็ด นะครับ อ่า สี่ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ อ่า หนึ่ง สอง สี่ แปด น่าจะเดินต่ออย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองพิจารณากันดู อ่า ต่อไปเด่นร้อยสิบนะครับ อ่า มาต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับ ยังเป็นสูตรเดิมนะครับ เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่าง อ่า ดูซ้ายมือนะครับ เลือกสักสี่ตัวเด้อซ้ายมือ เก้า สาม ศูนย์ สอง นะครับ เดาว่าอยู่หลักสิบนะครับ อ่าแล้วก็นำไปจับคู่โต๊ดกับขวามือแปดหกห้าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับเดาว่าอยู่หลักร้อยนะครับ อันนี้คือเด่นร้อยสิบนะครับอย่าลืมอ่างวดที่แล้วผมเดาถูกผมเดาว่าเลขหกหลักร้อยนะครับสีแดงเห็นไหมครับอ่าและซ้ายมือ สามห้าเจ็ดเดาว่าอยู่หลักสิบมันเข้าเลขเจ็ดนะครับ นี่มันออกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ฉะนั้นศูนย์ สอง สาม เก้านะครับผมเดาว่าอยู่หลักสิบนะครับ อ่าส่วนหลักร้อยน่าจะสามตัวนี้นะครับแปดหกห้านะครับ หลักร้อยน่าจะสามตัวนี้นะครับ ลองพิจารณากันดูได้เลย ศูนย์ สอง สาม เก้าจับคู่กับแปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับจับคู่เป็นคู่โต๊ดร้อยสิบนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับสูตรเดิม สามหมื่น กว่าสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักหกตัวขวามือเก้า หนึ่ง สอง สี่ สาม ห้านะครับ อันนี้คือเด่นร้อยหน่วยนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับเห็นไหมครับเลขหกสีแดง หลักร้อยนะครับ ส่วนเลขเจ็ดสีน้ำเงินหลักหน่วยนะครับดูเลขที่ออกซ้ายมือหก เจ็ด เจ็ดนะครับมาครบเลย อ่านี่ เก้า หนึ่ง แปดก็มาครบเลยเก้ากับแปด อ่าอันนี้สี่ แปด ศูนย์ก็มาครบร้อยหน่วยนะครับสี่กับศูนย์ เลขมีทั้งหมดสิบตัวเนาะนี่เลขทั้งหมดสิบตัวเลขในอดีตจะปรากฏเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สีแดงคือหลักร้อยนะครับแทนหลักร้อยส่วนสีน้ำเงินแทนหลักหน่วยนะครับ นี่มันมาครบสามงวดติดเลย ร้อยกับหน่วยนะครับ ฉะนั้นน่าจะติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับหกตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและก็เก้านะครับ ต่อไปหลักร้อยนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับ วันที่สร้างสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกสักเจ็ดตัวขวามือแปด ห้า ศูนย์ สอง สาม เก้า เจ็ดนะครับ อ่าเราพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับสูตรเดิมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักหกตัวนะครับซ้ายมือศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่งดูเหมือนจะเป็นเลขคี่ซะมากกว่านะครับ ไม่แน่อาจจะมาเลขศูนย์ก็ได้นี่ อาจจะมาเลขศูนย์ นี่หกตัวนี้นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับ สูตรเก่าสูตรเดิมสร้างสูตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักเจ็ดตัวขวามือ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบน เลขสีน้ำเงินอยู่ขวามือเลยเลขเจ็ดนะครับ และดูซ้ายมือเลขที่ออก หก เจ็ด เจ็ด นะครับ ฉะนั้นเจ็ดตัวนี้น่าจะเดินต่อนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปสิบหน่วยนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยบนเจ็ดตัวสูตรเดียวนะครับ สูตรปีหกเจ็ดนะครับ เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ อ่ะนี่นะครับ สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม นะครับงวดที่แล้วมาเบิ้ลเนาะเลขเจ็ดนะครับ ถูกทั้งสิบถูกทั้งหน่วยนะครับ ซ้ายมือเลขที่ออกนะครับ หก เจ็ด เจ็ด งวดที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ สิบหน่วยใบที่สองนะครับ สามหมื่นสูตร มาต่อกับสิบหน่วยบนนะครับของ สามหมื่น สูตรนะครับ นี่ สามหมื่น สูตร สูตรสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกแปด นะครับเดินดีมากนะครับใบนี้นะครับ เลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักหกตัวขวามือ หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สี่ สอง นะครับดูเหมือนจะเป็นเลขคี่เนาะมีเลขคู่อยู่สองตัว สองกับสี่ ดูงวดที่แล้วด้านบนนะครับมาเลขเจ็ดนะครับมันออกเจ็ดเจ็ดดูซ้ายมือเลขที่ออกหกเจ็ดเจ็ด อ่างวดที่แล้วผมเลือกอ่าซ้ายมือศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่งตัวเดาว่ามาหนึ่งตัวไม่มาจอยนะครับ มันมาฝั่งขวาตัวเดียวเลยเจ็ดเจ็ด ในงวดนี้ผมใช้แค่หกตัวนี้นะครับ ก็ลองนำไปชนกับสูตรเดียวนะครับ สูตรเจ็ดตัวนะครับสูตรปีหกเจ็ด ลองไปเทียบกันดูนะครับ เท่าที่จำได้นะครับมันชนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้านะครับ อ่ามันชน หนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ เก้า อาจจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เป็นเลขชน อ่าต่อไปแต้มรวมนะครับ มาต่อกับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยก็คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับสูตรรวมแต้มนะครับ แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกซ้ายมือเจ็ดตัวนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สอง เจ็ดนะครับ อ่าก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงเห็นครับเลขศูนย์เมื่อล่าสุดนะครับอยู่ซ้ายมือ อ่าและดูเลขที่ออกซ้ายมืออีกทีหนึ่งหก เจ็ด เจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับ อ่าสามบวกเจ็ดได้สิบนะครับตกเลขศูนย์นะครับ แต้มรวมก็คือศูนย์พิจารณากันเองนะครับเจ็ดตัวนี้นะครับเจ็ดตัวซ้ายมือ อ่าต่อไปแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบ มาต่อกับแต้มรวมร้อยสิบนะครับสูตรรวมแต้มนะครับแต้มแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับด้านล่างสุดนะครับเจ็ด ห้า หก สอง สี่ แปด สามนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงเลขสามอยู่ขวามือนะครับและกลับมาดูซ้ายมืออีกทีหนึ่งเลขที่ออกหก เจ็ด เจ็ดนะครับ ร้อยสิบก็คือหกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับแต้มรวมก็คือสามแต้มรวมร้อยสิบ ต่อไปแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับ มาต่อกับแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับสูตรรวมแต้มร้อยหน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวนะครับ ขวามือล่างสุดนะครับสี่ หนึ่ง สาม แปด เจ็ด เก้า หกนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบนนะครับ เลขสามอยู่ขวามือนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับหก เจ็ด เจ็ด หกบวกเจ็ดนะครับได้สิบสามนะครับแต้มรวมร้อยหน่วยก็คือสามนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวมสองตัวบน เอามาต่อกับแต้มรวมสิบหน่วยแต้มรวมสองตัวบนนะครับสูตรรวมแต้มครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับหก ห้า แปด เก้า สาม หนึ่ง สองนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงนะครับเลขสี่อยู่ซ้ายมือนะครับ และดูซ้ายมือเลขที่ออกเจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับแต้มรวมก็คือสี่แต้มรวมสองตัวบน ต่อไปสรุปสามตัวตรง มาต่อกับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงสักทีนะครับคนหมุนไม่ค่อยแม่นนะครับ ลาวพัฒนางวดนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกแปดนะครับที่ชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ฟังดูก่อนเนาะรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชุดนะครับได้แก่ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ สอง หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง ห้า เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด สอง อ่าและเก้า เจ็ด สี่นะครับใครดูไม่ทันฟังไม่ทันแคปไม่ทันกดหยุดได้นะครับแตะที่ตรงหน้าจอนะครับแตะตรงหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอมันจะหยุดนะครับเมื่อแตะอีกครั้งวิดีโอจะเล่น อ่าและ ดูด้านล่างนะครับมันมีแถบวิ่งสีแดงนะครับแถบถึงตรงไหนก็แตะตรงนั้น สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับลากไปข้างหน้าลากไปข้างหลังได้นะครับ เข้าใจเนาะ ต่อไปสรุปสองตัวนะครับ มาต่อกับสรุปลาวพัฒนาสองตัวบนนะครับงวดที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกแปดนะครับสองตัวบนนะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะฟังดูก่อนเนาะ รวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับได้แก่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามห้า สามหก สามเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ต่อด้วย เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้า นะครับ ใครฟังใครฟังไม่ทันกดหยุดได้นะครับแคปไม่ทันกดหยุดนะครับแตะที่ตรงหน้าจอนะครับ ถ้าแตะอีกครั้งแสดงว่าเดินต่อนะครับ ใครมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองที่แม่นๆนะครับนำมาเทียบกันดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ต่อไปหลักสิบล่างหรือหลักพัน มาต่อกับหลักพันเป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกสักเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับหนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม หก สี่นะครับ ก็น่าจะประมาณห้าตัวนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเพราะว่าดูจากอดีตด้านบนเลขสีเหลืองอยู่ซ้ายมือเลยสองงวดติดเลยนะครับ นี่ก็ออก สี่เก้านะครับเลขสี่สีเหลืองอันนี้เลขหนึ่งสีเหลืองก็ออกหนึ่งหกนะครับ พิจารณากันเองนะครับ เจ็ดตัวนี้นะครับ ต่อไปเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับงวดที่แล้วผมเลือกหก สาม สี่ก็มาหนึ่งตัวนะครับมาเลขหกจริงๆนะครับและอีกหนึ่งตัวที่มันออกก็คือซ้ายมือเลขหนึ่งนะครับ อ่าและดูซ้ายมืออีกที่หนึ่งนะครับเลขที่ออกนะครับหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับ มันมาซ้ายกับขวาด้วยนี่ อ่าในงวดนี้นะครับซ้ายมือผมเลือกเจ็ดแปดเก้านะครับ และผมจะนำไปจับคู่กับขวามือนะครับ สาม สี่ ห้า หก จับตรงกับสองตัวล่างเด้อสาม สี่ ห้า หกกับเจ็ด แปด เก้านะครับลองพิจารณากันเองนะครับ อ่าต่อไปแต้มรวมนะครับแต้มรวมสองตัวล่าง มาต่อกับแต้มรวมพันร้อยก็คือแต้มรวมล่างนะครับ แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือเจ็ด หนึ่ง แปด หก ห้า สอง สี่นะครับดูอดีตด้านบนเลขสีแดงอยู่ขวามือเลขเจ็ดนะครับ และมาดูเลขที่ออกซ้ายมือนะครับหนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หนึ่งบวกหกนะครับ ก็ได้เจ็ดเนาะแต้มรวมล่างก็คือเจ็ดนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาหกแปดนะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้น้อยดี อ่ารวมทั้งหมดหกชุดนะครับได้แก่สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด หกแปด หกเก้า หกห้านะครับก็ลองพิจารณากันเองเนาะให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับมีสูตรของตัวเองมีเลขที่แม่นๆนำมาเทียบดูนะครับ อ่าท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ